เกมโทเฟสอีกรอบหนึ่งนะครับภาคแรกแล้วกัน มา อืม เอาเว้ย
Baby, baby, oh, baby, baby, baby.
อะไรวะ ไม่ มา มีแพ้อยู่ด้วย
Baby, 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 baby.
เฮ้ย แพ้มาในนี้ได้ไง โห เนี่ยจะเป็นผมในอนาคตก็ได้ โอเคครับจบแล้ว ให้มาเล่นด่านพิเศษให้ดูเฉยๆ <laughs> ปิดอย่างนี้เลยแล้วกัน